สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนครับ โดยข่าวที่ 2 ของวันนี้นะครับก็เป็นช่วงของคลิปเหตุการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นในแนวหน้าครับ โดยเหตุการณ์แรกเนี่ยท่านผู้ชมเห็นในคลิปนะครับว่ามีระบบ BM27 อุราการของทางรัสเซีย จากข้อมูลนะครับระบบ BM27 อุราการของทางรัสเซียคันนี้ มีการวางกำลังที่ชิสโตฟิเลีย ในภูมิภาคซาปอริเซีย ซึ่งเป็นเขตพื้นที่ที่ทางรัสเซียเนี่ยครอบครองอยู่ณปัจจุบัน โดยทางยูเครนนะครับได้มีการส่งโดรนเพื่อค้นหาตำแหน่งที่ตั้งของพวกระบบจรวดของทางรัสเซีย และได้มาเจอกับเจ้าระบบ BM27 อุราการของทางรัสเซียระบบนี้ หลังจากที่โดรนของทางยูเครนครับทราบตำแหน่งพิกัดที่แน่ชัดแล้ว ได้มีการส่งพิกัดให้กับเจ้าหน้าที่ของทางยูเครน จากข้อมูลนะครับทางยูเครนเนี่ยได้มีการใช้ลูกจรวดอย่าง GMLRS ยิงถล่มเข้าใส่เจ้าระบบจรวดอย่าง BM27 อุราการของทางรัสเซีย จะเห็นในคลิปนะครับว่าลูกจรวดของทางยูเครนนั้น มีการแตกอยู่บนอากาศ ก่อนจะพุ่งหัวจรวดเข้าชนระบบ BM27 ของทางรัสเซีย เหตุการณ์ที่ 2 ครับก็เกิดขึ้นในภูมิภาคซาปอริเซียเหมือนกัน ก็เป็นระบบ BM21 ของทางรัสเซีย ซึ่งเป็นระบบจรวดหลายลำกล้อง จะเห็นในคลิปนะครับว่าเจ้าระบบ BM21 ของทางรัสเซียคันนี้ น่าจะมีการวางกำลังในการใช้จรวดโจมตี อยู่บริเวณนี้นานพอสมควร จะเห็นในคลิปนะครับว่ามีลังไม้ ซึ่งคาดว่าจะเป็นลังที่ใช้ในการบรรจุลูกจรวดขนาด 122 มิลลิเมตรสำหรับระบบ BM21 แต่มันเนี่ยก็ไม่รอดพ้นการโจมตีของทางยูเครนครับเจ้าระบบ BM21 ก็ถูกจัดการด้วยเช่นกัน โดยเหตุการณ์ที่ 3 ครับก็เป็นคลิปของกองพลจู่โจมที่ 5 ของทางยูเครน ซึ่งไม่มีการระบุพิกัดตำแหน่งที่แน่ชัดออกมาว่าเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นบริเวณไหน โดยในคลิปนะครับแหล่งข่าวบอกว่าทหารยูเครนเนี่ยได้มีการตรวจพบจุดที่ทหารรัสเซียครับมีการนำเอากระสุนมาเก็บเอาไว้ในแนวต้นไม้ ทางยูเครนนะครับจึงมีการเข้าโจมตีเพื่อทำลายคลังกระสุนของทางรัสเซียณจุดนี้ นี่ก็เป็นข่าวมานำเสนอครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ